นานเนิ่นนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกันว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเขาจนเลิกมองหา แต่แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนงาม คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารัก คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอ
นานนานนานจากนี้ที่คำว่ารักจะได้ทำงาน ห่วงใยเมื่อยามใกล้กันและคอยคิดถึงกันเมื่อยามห่างไกล มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร คืนวันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น ว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวันคนที่จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
ขอแสงจากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีได้ไหมครับขอแสงคนละหนึ่งดวงภาพ แทนความรู้สึกดีๆที่พวกเราได้มาพบกันในวันนี้ครับ ยกขึ้นสูงๆได้ไหมฮะสร้างบรรยากาศร่วมกันครับ ก็เพราะว่ามีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น ครับยกสูงสูง คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน กัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
เธอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ขอแสงคนละหนึ่งดวงได้ไหมครับใครที่มีแสงในมือขอให้โชคดีขอให้เจอความรักที่ดีครับโดนหลอก ขอให้เจอคนที่ ไม่จริงใจ ขอให้ถือตัว ยกสูงๆได้ไหม ขอแสงจากทุกท่านวันนี้ นะครับสร้างสีสันและก็บรรยากาศดีๆทุกท่านคือคนสำคัญของพวกเรานะฮะ ทุกท่านคือเจ้าภาพ สามัคคีกับงานมหากฐินนะครับได้มีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตในวันนี้ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับสละเวลาหลับเวลานอนเวลาที่สำคัญของทุกท่านได้มาพบกันในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมายนะครับ เสียงหน้าเวทีดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ เสียง ปรบมือรับโชคกับเจ้าพ่อมังกรทอง
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สาธุ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
อะ
ใครที่ส่งเสียงดังที่สุดขอให้รวยที่สุดในปีนี้ครับ
ว่าเป็นคอนเสิร์ตไง
เฉลิมฉลองสิบปีของหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
การแสดงอย่างหลากหลายผสมผสานในงานเพลง ทั้งสมัยเก่าสมัยใหม่
ค่ะ
นะครับเป็นหมอลำรวมสมัยแต่ว่ายังคงความเป็นลำเรื่องตะก่อนทำนองขอนแก่นวันนี้เป็นคอนเสิร์ตพิเศษหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงซอดแจ้ง
ค่ะ
แปดชั่วโมงเต็มแล้วก็แอนอรดีอีกสองชั่วโมงเต็มๆนะครับมือนี้มาสองวงทั้งเวทีเดียวกัน
สองวง
นั่นที่ปีหนได้มีโอกาสแบบนี้เพราะว่าปกติต่างคนต่างไปวันนี้ปรบมือดังๆให้กับคณะเจ้าภาพหลักอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้ผัวกับเมียเขาได้มาห้องเพลงน้ำกัน
โอ้ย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  เอาละ มุเจ้าก็จะเป็นซื้อบัตรร้อยหนึ่งมาเบิ่งคนหอมกันครับเนาะ
เพิ่นก็ซื้อมาย้อนอันนี้ล่ะ
เดือนหนึ่งก็บ่ได้พ่อกันเทื่อหนึ่ง
ตี
ให้โอกาสคนเหงาแน่
เอ
เดือนหน้าก็บ่ได้ลอยกระทงเด้
อ
เดือนหน้าก็บ่ได้ตัวเองเขาเหงามากเลย
เอา
เอาละ ลงไปนี่ก็ต้องเปลี่ยนสูทนะผู้เจ้าหอเซิงกันอยู่หลังห้างเลย
เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากเลยนะที่ได้แต่งงานกับแอนอรดีแต่
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนานๆทีได้อยู่ด้วยกันเขารู้สึกว่าดีใจมาก
โอ้
โอ้ยกอดคัก
โอ้ยมันคือน้องควายเถอะเนาะ
กอดคักคักหอมคักคักคือพ่อย่าผิดกันนี่ล่ะ
เศร้าเร็ว
ผิดกันกับเมียมาสั่นมาลงลูกน้องด่าลูกน้องจะตาสวดออกกูตัว
มีอยู่ติ
นี่โพดจะสผิดจะเทียมันลำบากลูกน้องเข้าใจป่ะ
ติ
โพดพ่อโลพิเมียคักซะพูดน่ะว่าโอ้ยคนเขินเมีย
เอาลงทำไม
เออมันล่มมันนั่งล่มอยู่
เอาลงเห็นยัง บ่ต้องลงมูเจ้ามีวีซ่าหอลงมาโลด
จะไปหอได้จังไหน
จักแล้วใส่สุดบางปุ้ยเมียเจ้าคือสู้สีไทยเฮ้านี่เด้อเดี๋ยวนี้
ผมเด
เจ้าคือองค์คณะกันเจ้านี่ล่ะ หอเซิ่งกันเวินเวิน
จะมาบอกไปทั่วหลายทอ
อุ้ย สุดคือท่านเป่าอันลูกน้องท่านเป่าอยู่เจ้า
คือองคลักษ์จันทร์บ่ล่ะ
คืออยู่ตะวันช่วงผมก็บัวผันทั้งโสนี่ล่ะ
มันลักษณะเดียวกันซื่อๆตั้งแต่เป็นนักห้องมานี่บ่เคยแต่งตัวแบบนี้จักเถือ
ว่า โอ้
วันนี้ครูนัทก็อยู่หน้าเวทีนะ
คู่มาติมื้อนี่
ทีมครูฝึกมานี่คู่มาเด้
มี
นี่
เออแดนเซอร์เบิ่งตั้งใจเฮ็ดงานคักขนาด
โอ้จำพ่อเหรอแม่เนาะ
ทีมงานครูพ่อ
ค่ะ
นะครับย่านบ่คักย่านบ่ถือใจพี่น้องสิบปีของหมอลำใจเกินร้อย
เออ
เออเป็นจังไดในไข่คักบ่คักบ่
ใครใครใครคือคือคือซุ่มหนังกินอยู่ย้อนอยู่ตะพกอยู่อะไรคอยถามพระเจ้าเนี่ย อัน
อันไหนจ้า
อัน ให้คอยถามพระเจ้าเขาเห็นเจ้าแล้วสองผัวเมียเขามีคำถามอยากสะสอ
จะมันสงสัยเนาะ
อันสงสัยจะได้พระเจ้าไปยังไงสี่กันให้ลูกเบิ้งเสนอ
เอาจังไหนจังว่าจังซาน
เอาจังแล้วเขาเห็นอยู่ในคลิปอยู่แหม
ในคลิปไหนเพิ่นสิมาหาเฮ็ดไปทั่วปะนั่น
เอา จังแล้วอีน้องเพชรน้องพ้อยมันห่มผ้าให้เจ้ามันก็บอกว่าพ่อพ่อกอดแม่เลยกอดแม่เลยมันตายสิ กอดแล้วพ่อพ่อพอห่มมาห่มให้พ่อพ่อพ่อกินตับได้เลยตับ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 
เขาบอกเจ้าของแล้วแม่นบ่
หยัง
เขาว่าลูกบ่ทันได้นอนอย่าบ่ทันได้นอนอย่าเฝ้าอยากอย่าเฝ้าอยาก
แม่
เจ้าของนั่นล่ะถอดกางเกงเขาก่อน
ว้าย นั่น อุ้ยห่มผ้าสีกันมันบ้าเอาตีก็ทำ
ลูกผู้เมื่อขึ้นจังไหนจังมา แม่กินตับพ่อเลยตับตับ โอ้ย
มันไงเลยนะลูกเจ้ามันหูจักความแล้ว
กำลังเรียนรู้กำลังเรียนรู้
ห่วยความ
จ้า
ความมีแห้งมันบ่เคยผ่านนี้ผู้ใดเด้
เออ
มันบ่ปิ้งหีเสียงสิมาล่ำเรื่องหยังเล่นเลี้ยวเรื่องหยัง
กาวบุ้งจีน
ใส่ละเปาวุ้นจิน
อะไรยืนขโมยอยู่
ปาด เป่าบุญจินจังได๋จะมายืนเม่เง่อยู่แท้
แผ่นหลังคือไงเด้อ
ง่ายๆน่ะตัวเป็นเป่าบุญ
ว่ามันองค์มังกรเคลื่อนที่
เออ
ไปเฮ็ดจังไหนล่ะจังไงอุบาทอุพโล
ก็สิกินข้าวตัวสิไงเนาะ
ท่านเป้า ท่านเป้า
เออ
เอา อันแล้วบอกบ่ได้ที่จะมาจังสั้น
เราเป็นเกือกเราเป็นเกือก
เป้าบุญกินเป็นเกือก
เออ
เอาพี่น้องคือสิหูเรื่องเล่นเรื่องเป้าบุญกินกันเบ้าบ่ได้พี่น้องสิรู้เรื่องที่
โอ้ยพี่น้องอุทุมพรบ่ปึกคือเจ้าดอก เขาเก่งกระดอก
เอาเฮ็ดจังไดพี่น้องสิหูเรื่อง
เน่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 
บายได้
จะได้จะไปยิกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวท่านเป่าไฟเออเออเออ
บายได้อยู่ที่
จักไปได้บ่ได้แล้วไปยิกมันจนว่ามันเออออกบอกไง
ท่านเป้า ขออนุญาตท่านเน น้ำหนักจักโล
โอ้ยถามมันมันบ่รู้เรื่องหรอกต้องเว้าใบ
เอากันเบาธรรมดาในบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องต้องเว้าเป็นภาษาใบ ใส่ตีนใจมือเขาจังสิฮู้จัก
อะเบเบ
เออแต่มันเริ่มรู้เรื่อง
เอเบเบเบ
เอาเจ้าของคือเว้าเป็น คือเห็นใดคือเก่งแท้
อย่ามาถามหลายถอ
ติ
เป็นได้เคยเมียได้
อะ อะเบเบเบ เบ เบเบ เบเบ
มึงหนักจักโลเพิ่นว่าจัง